บาสจ้า มาเด้อจ้ามาเอาหญ้านำกันหญ้าไผ่ค่ะ มาเอาหญ้าหญ้าหลายค่ะ เลยต้องมาทำความสะอาดแปลงไผ่ บรรยากาศดีๆของบ้านบ้านอีสานบ้านเฮาค่ะ บ้านดงเทนใหญ่จังหวัดยโสธร กลับกรุงเทพบ่ได้ค่ะโควิดระบาด หญ้าก็หลายค่ะ หญ้าแบบหลายค่ะ หญ้ามันก็เหงาไง เอาหญ้าให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิได้งามแหน่ นี่ไผ่พวกนี้กำลังเป็น เป็นงหลายค่ะ กำลังงาม ตอนนี้มาเอาหญ้าไผ่ กำลังใกล้เสร็จแล้วจ้ะ ไผ่บ่มีหญ้าแล้ว หัน พักกินข้าวตอนนี้กำลังจะลงมาเอาหญ้ารอบสอง ไผ่นี่กำลังงามค่ะ
ไผ่หยังหั่น
ไผ่สางมนตัวนี้ไผ่สางมนค่ะ นี่คือไผ่สางมน เขาไว้ล่ำเขาบ่ได้กินนอกินนอก็ได้แต่ว่าล่ำมันจะงาม เพราะว่าอยู่บ้านขายปิ้งไก่ อยู่บ้านขายปิ้งไก่ก็ต้องปลูก ไผ่พวกนี้ขาย เพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ อันนี้ก็คือว่า ไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะกำลัง แตกหน่อออก นี่หลายอย่างนี่มีไผ่ค่ะนี่สวนผลไม้ นี่คือสวนผลไม้นี่คือ บักเมาบ่ นี่เขาเอิ้นบักหยัง
เมาหลวง
บักเมาหลวง นี่คือบักเมาหลวงค่ะ บักเมาหลวงมีอยู่สี่ต้น กำลังงาม มาเอาหญ้าให้แล้วกำลังแตก นี่บักพร้าวเตี้ยค่ะ จักสิเตี้ยหรือสิสูง นี่บักม่วง ม่วงกำลังสิเป็นดอกค่ะ บัก นี่บักม่วงอีหยังวะ เบิ่งแล้วนี่คือบักม่วงเขียวเสวย บักม่วงเขียวเสวย
งอนกำลังเป็นดอก
อืม ม่วงกำลังสิแตกยอดออกค่ะ นี่บักฮุง ฮุงฮอลแลนด์ แล้วก็นี่หนองสาปลา ปลูกผลไม้แล้วก็ร่วมกันกับ ไผ่ ผสมผสานกันไปค่ะ นี่คือกล้วยน้ำว้า ขายดีมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ยังเป็นเบี้ยอยู่ ท่านขายยามใดดอก กำลังสิใหญ่ค่ะ ไผ่ก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ ไผ่ก็เริ่มเห็นหน่อเห็นหยังออกมาแล้ว เพราะว่าเรารดน้ำให้ไผ่ ไผ่ก็เริ่มจะเริ่มแทงหน่อออกมาแล้ว แต่ว่าเรายังกินบ่ได้ เราต้องปล่อยเอาลำมันก่อน หญ้ายังหลายอยู่ค่ะแถวนี้ หญ้ายังบ่ทันได้เอา อืม เราสิปล่อยเอาลำมันก่อนค่ะ เราให้มันเป็นลำก่อน แล้วเราจั่ง อีกปีหน้าสิได้กินไผ่ดอกค่ะ ไผ่ก็สิออกหน่อหลาย ไผ่กำลังแทงหน่อแทงแหนงออกมาจ้ะ กำลังเห็นผลผลิต คลิปนี้ก็ ส่ำนี้เด้อจ้า แม่น้องบาสค่ะ หวัดดีค่ะ ขอบคุณค่ะ